อร่อยคนละแบบเลยนะคะแต่รู้สึกว่าของปิ่นมุกอะจะหอมถั่วเหมือนแอลมอนนิดนึงอ่างั้นก็ต่อไปสนมขุยอ่าแกสนมขุยกันเนี่ยเนี่ยเป็นไงแล้วดูสิน่ากินใช่เปล่าดูดูดูน่ากินละสิเนี่ยกินแล้วกินมาแล้วกินมากกินมาก เส้นสนมคุยของฉันอะชาเขียวเฮ้ยเฮ้ย,อ,ยอะไรเนี่ยทำไม,มาสลับสีกันน่ะบ้าไปแล้วครับทุกคนขนาดออกมาจากกล่องนี้ยังเป็นสีเขียวเลยแบบนี้ต้องใช้เวทมนต์เฮ้ย,ยนี่ว้าวไม่รู้ละซีว่าเราใช้เวทมนต์ยังไงอะอน่ากินมาก กินทีละสามเลยดีกว่า